ร้าน Robux Shop TH บริการเติม Robux แบบ ID บวก pass rate 4ถึง8แล้วก็มีแบบกลุ่ม rate 4อีกด้วยนะ อย่าลืมไปเติมกันนะ ร้านมารุช็อปบริการเติม Robux มีทั้งแบบ ID บวก pass แล้วก็แบบกลุ่ม rate 4ถึง8และยังมีบริการฟาร์มแบบต่างๆ แล้วก็ยังรับกด gift item แบบต่างๆ อีกด้วย ร้าน Dog Bug Shop บริการเติม Robux แบบกลุ่ม rate 4แล้วก็ยังมีบริการกดผลปีศาจ Blox Fruits แล้วก็เติมเพชร All Star ด้วยนะ
สวัสดีครับผมวันนี้เราก็อยู่ใน Ultimate Tower Defense นั่นเองนะครับ Simulator นะ วันนี้นะครับเราก็จะมารีวิวตัวละครหนึ่งตัวนะครับ ก็คือตัวที่เข้ามาใหม่พร้อมกับเจ้า Dio นะครับผม นั่นก็คือป้า Enya นั่นเองนะครับผมหลายคนก็น่าจะรู้จักนะครับ แล้วก็หลายคนนะครับก็จะบอกว่า มันคือตัวเหี้ยอะไรครับพี่ แล้วก็พี่ มองยังไงให้มันเป็นผู้หญิงครับพี่ ใช่ครับพี่ก็อยากจะรู้เหมือนกันครับ ว่ามองยังไงให้มันเป็นผู้หญิงนะ ในภาพอันนี้นะแต่ถ้ามองในอนิเมะเนี่ยอาจจะดูออกนะครับผมนี่คือ stat ของเขานะครับผม ระดับ Godly นั่นเองนะครับ ก็คือกรอบสีทองนั่นเองนะครับผม อย่างแรกนะครับ เดี๋ยวเรามาแนะนำตัวละครก่อนนะครับป้า Enya เนี่ย ต้องบอกก่อนนะว่าเป็นตัวร้ายนะครับอยู่ในฝั่งเดียวกันกับ Dio เนาะ ซึ่งเป็นลูกน้องนะครับ ก็จะอยู่ในภาค 3 นั่นเองเนาะสู้กับโจทาโร่นะครับแล้วก็ อยู่ในช่วงตอนที่เท่าไหร่อันนี้จำไม่ได้นะ แต่เป็นช่วงที่แบบเขาไปนอนพักโรงแรมอะไรเงี้ย เป็นเหมือนโรงแรมผีอะ stand เขาก็ลมคล้ายๆเหมือนพวกผีปีศาจอะไรนะภาพหลอนอะไรประมาณนี้เนาะ มันจะทำให้เราแบบ เข้าใจในรูปแบบ skill ของเกมนะตอนนี้นะสำหรับตัวนี้นะครับผม ก็ต้องบอกก่อนนะว่าตัวนี้นะครับหาได้จากทางร้านค้าตรงนี้เลยนะครับผมมีการันตีนะครับสุ่ม 1,000 ครั้งการันตีนะครับ แต่ถ้า เป็น rate นะครับก็อยู่ที่ 0.1 นะโอเคนะครับสำหรับร้านโกนะ ต่อมานะครับร้านเพชรนะครับก็จะอยู่ช่องสุดท้ายอย่างนี้เนาะราคาเนี่ยอยู่ที่ 600 เจ็บนะครับก็ประมาณ 600 Robux อ่ะเนี่ยประมาณนี้นะครับ ซึ่งก็ถูกดีนะครับผมถูกดีถูกดี ถูกหลอก <laughs> ต้องบอกก่อนนะว่าตัวเนี้ยมันอาจจะดูแบบเฮ้ย มันดูไม่เก่งเลยอะไรอย่างนั้นอย่างนี้นะ แต่พี่ส่วนตัวนะครับ พี่คิดว่ามันเก่งนะ มันคล้ายๆโทกะนะครับ ใครที่เคยไปดูเรายังไม่ได้รีวิวโทกะนี่หว่าใครไปดูแบบช่องอื่นมา หรือว่าเรามีโทกะอยู่แล้วเนี่ย เราเหมือนแบบได้โทกะเวอร์ชั่นอัปเกรดเก่งขึ้นอะไรประมาณนี้เนาะ นี่ก็คือ stat ของตัวละครนี้นะครับ ระยะเนี่ยก็จะเห็นนะครับว่าล็อกตลอดเลยนะ ส่วน damage เนี่ยก็จะขึ้นมาเยอะมากเลยแต่ละรอบนะครับ เห็นไหม ขึ้น4ปุ๊บนี่แต่ราคาเนี่ยก็โดดเช่นเดียวกันครับแต่ก็ไม่ได้กระโดดแบบฉีกห่างเหมือน damage นะ เพราะ damage เห็นไหมว่าจะขึ้นเรื่อยๆ วินาทีนะครับก็อยู่ในระดับที่ตีช้ามากๆเลยนะ5วินะครับ ขนาดอัพ max แล้วนั่นเอง แต่ก็ต้องบอกกันก่อนนะว่าตัวเนี้ยเป็นตัว แรกๆเลยมั้งที่ เป็น AOE แบบ กว้างๆแล้วตีทั้งวงนะครับทุกที่มันจะมีพวกธานอสพวกเดอะฮักอะไรอย่างเงี้ยเนาะที่ตีทั้งวงนะครับตัวเนี้ยคือ วงแม่งเบ้อเร่อเลยแต่มันก็ตีได้ทั้งวงอ่ะมันเป็นอะไรที่ Amazing มากๆนะครับเหมือนแบบ เหมือนจะกากนะแต่ก็เก่งอ่ะเพราะว่ามี passive นะครับเดี๋ยวเราอธิบาย passive ของเขาก่อนก็คือถ้าเลือดน้อยเนี่ยเขาตีไปนะครับแล้วถ้าติด passive เขาเนี่ยจะทำให้ฝ่ายตรงข้ามเนี่ยเป็นแบบ ติดอยู่ในวังวนภาพหลอนนะครับก็จะแบบวิ่งเข้าป้อมเราเนี่ยโดยที่ป้อมเราเลือดไม่ลดนะครับหรืออีกทางนึงเนี่ยอันนี้พี่ไม่รู้นะเวลามันจะมี2อันนะครับตีติดสถานะสีส้มกับติดสถานะสีขาวสีขาวเนี่ยพี่ไม่รู้ว่า เป็นการฆ่า one shot เลยไหมอันนี้พี่ไม่เข้าใจเหมือนกันนะเดี๋ยวพี่ หรือมีใครรู้ก็แนะนำละกันนะอธิบายบอกพี่ด้วยนะครับพอดีพี่ไม่ค่อยแน่ใจกับเรื่อง passive ตรงนี้นะแต่ passive ที่แน่นอนก็คือเขาตีนะครับแล้วถ้าติดสถานะเมื่อไหร่เนี่ยก็คือเลือดน้อยๆอ่ะถ้าตีแล้วติดสถานะอะไรปุ๊บนะครับ unit ตัวนั้นตายทันทีครับแล้วเขาจะวิ่งเข้าป้อมแต่เราไม่ต้องไปสนใจครับเพราะวิ่งเข้าหรือจะทำอะไรก็เลือดไม่ลดเนาะเพราะตัวนั้นเราไม่สามารถเล็งเขาได้แล้วด้วยเขาจะตายทันทีนั่นเองนะครับผมโอเคเดี๋ยวเราเข้าไปในเกมนะเราก็เล่นด่านโคโนฮะเนาะเพราะว่าด่านเนี้ยมันเป็นด่านฟาร์มตังไปแล้วก็น่าจะมีใครหลายคนอยากดู โอเคตอนนี้เราก็เข้ามาแล้วนี่นะครับเราก็เล่นเหมือนเดิมเนาะโอเคระวังเจ้ากบตรงนี้นะเสร็จแล้วก็วางสไปดี้ของเรานะครับแล้วก็เลือกระดับยากสุดก็ต้องบอกก่อนนะครับว่าป้าเนี่ยมีหน้าตาในเกมเนี่ยอาจจะไม่เหมือนในอนิเมะนะเดี๋ยวเราขึ้นภาพให้ดูปุ๊บเอ้ยผิดพลาดนี่ภาพนี้ ก็ ป้าเนี่ยก็คือแบบเหมือนเลยล่ะเขาทำออกมาเหมือนพอสมควรครับแต่ในอนิเมะเนี่ยไม่ใช่ในเกมเนี่ยอาจจะแบบดูเหมือนผู้ชายสักนิดนึงเนาะ แต่ถ้าเป็นในอนิเมะเนี่ยเขาจะเป็นตัวเตี้ยๆครับเป็นแบบเป็นผู้หญิงเนาะอะไรประมาณนี้นะครับ ก็เป็นป้ามนุษย์ป้า นี่ครับ เดี๋ยว เราขอวางตัวก่อนเรามัวแต่โม้นะฮะ เว็บที่3เนี่ยยังไม่ต้องข้ามนะครับผมเราตีก่อนสักพักหนึ่งแล้วค่อยข้ามนะครับโอเค วางเจ้า ไม่เงีย ไปดิอ่ะโอเค อ่ะตอนนี้เดี๋ยวเราวางคาเนกินะครับผมอีกหนึ่งตัวนะเอาไว้ข้างหลังนะครับเสร็จแล้วเราข้าม wave ได้เลยครับผม โอเคอ่ะไม่มีตัววิ่งไวออกมานะครับเราก็สบายเลยครับผมแต่ถ้ามีตัววิ่งไวออกมาก็ดึงเอานะครับ แบบดึงเชิงเอาเราก็แบบไปอัปเกรด เจ้าลูฟี่นะครับข้างหลังนะถ้าสมมุติมีตัววิ่งไวออกมานะครับผมเพราะว่าพี่เล่นหลายแมตช์เนี่ยหลังๆก็เริ่มมีตัววิ่งไวออกมาบ่อยเหมือนกันนะ เราก็ไปอัปเกรดข้างหลังแทนละกันนะครับ นี่เราก็ฟาร์มมันก่อนตอนนี้เหมือนเรามาวน loop ฟาร์มถ้าใครอยากดูรีวิวนะครับกอข้ามไปเลยนะโอเคพี่ไม่ว่านะครับกอไปเลยนะครับผม เพราะบางคนเนี่ยดูจนเบื่อแล้วแต่บางคนเป็นผู้เล่นใหม่เนาะ โอเคเราก็อัพไปนะครับ ตึบ โอเคทุบตึ้มเรียบร้อยนะครับเดี๋ยวเรา ขายลูฟรีนะครับแล้วเดี๋ยวเราเอามาวางอีกตัวหนึ่ง และเดี๋ยวเราก็จะทำการ เอาป้ามาลงนะแล้วเดี๋ยวเราให้ดูกันนะว่าหน้าตาป้าเป็นยังไงนะโมเดล ลักษณะหน้าตาเป็นยังไงนะครับ ทำออกมาสวยไหมอะไรอย่างนี้นะ แต่ก็เกมนี้จะไปคาดหวังอะไรกับสวยๆอยู่แล้วเนาะถ้าใครเล่นก็รู้กันอยู่แล้วล่ะ โอเค เดี๋ยวเราอัพลูฟี่สักหนึ่งขั้นนะครับ ป้าเนี่ยราคาเปิดเนี่ยอยู่ที่ 6,000 เลยนะซึ่งนะครับแพงกว่าเจ้า นารูโตะแต่นารูโตะเนี่ยต้องบอกก่อนว่ามันหายากมากๆนะครับแล้วก็ใช้เพชร ในการหาโหแพงนะครับถ้าใช้เงินในการหาเนี่ยอย่างต่ำนี่พี่คิดว่า ไม่ต่ำกว่า5 ล้านน่ะน่าจะเจอนะ ถ้าเดานะพี่เคยลองสุ่มไปแล้วนะครับ1 ล้านนะเต็มๆเลยนะครับไม่ได้ฮะ ไม่ได้หาเลยเลยพี่ก็เลยแบบ เพชรก็เพชรวะประมาณนั้นเนาะ โอเคมาตอนนี้เราได้ป้าแล้ว ป้าเนี่ยตัวเท่าลูกมดเลยตัวนี้หนึ่งนะครับแต่ stand เขาไม่นิดเนี่ยครับเบิ่มเลยนะโอเคเดี๋ยวเราวางตัวกันก่อนนะโอเค เดี๋ยวเราให้ดูป้าหน่อยนะครับนี่หน้าตาป้านะก็จะเป็นแก่ๆนะครับ อันเนี้ยเป็นปากเขานะครับไม่ใช่หนวดนะตอนแรกเนี่ยที่พี่นึกไม่ออกนะครับว่าเขาเป็นตัวอะไรเนี่ยคือพี่คิดว่าเฮ้ยเป็นหนวดหรือเปล่าวะหน้ามันเหมือนผู้ชายมากเลยนะเพราะว่ามันแบบ เขาเรียกไงท่ายืนอะไรเงี้ยมันก็แบบเฮ้ยมันก็เหมือนลุงแก่ๆเนาะมันไม่เหมือนป้าเหมือนป้าแก่ๆอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ถือไม้เท้าคือ detail เขาครบครับ ต่อมานะครับเรื่อง stand เขาเนี่ยมันหัวมันใหญ่ไปหน่อยนะ <laughs> ต้องบอกว่าหัวมันใหญ่ไปหน่อย ซึ่งมันก็น่าจะย้อมมาจากเจ้า เขาเรียกอะไรนะไอ้มาดาร่าไอ้ร่างซูซาโนโอะพี่คิดว่านะ ก็ประมาณนั้นแหละเดี๋ยวเรามาพูดถึง stat ของป้ากันหน่อยนะครับ ตอนนี้นะครับลงไป 6,000 เนี่ย damage เนี่ยอยู่ที่ 4,000 นะ แล้วก็จะมีระยะเนี่ยอยู่ที่ 16 นะครับวินาทีที่คือ 7.3 นะครับ ตอนนี้ damage ต่อวินะก็คืออยู่ที่ 800 นะครับหลายคนถามว่า DPS น่าจะ damage ต่อวิอ่ะ ที่เขาทำออกไปนะครับ ตึม ซึ่งตอนนี้เราก็จะไม่เห็นหรอกว่าแบบเฮ้ยเอฟเฟกต์ป้าอยู่ไหนอะพี่ไม่เห็นเลยที่พี่บอกอะว่าตีตอนใกล้ตายแล้วมันจะแบบติดเนี่ยมันไม่ใกล้ตายก็ติดได้นะครับแต่โอกาสมันจะน้อยเนี่ยติดแล้วอย่างเงี้ย เราจะเห็นไว้ว่าเฮ้ยทำไมตัวนี้เราไม่ตีเนี่ยถ้าติดสถานะสีส้มเงี้ยแปลว่ามันตายแล้วเว้ย มันคือแบบมันอยู่ในภวังค์อ่ะแบบภวังค์อะไรวะอยู่ในโลกความฝันมันอยู่นะครับ ประมาณนั้น ชึบเห็นไหมเลือดเราไม่ลดครับ เนี่ยแหละ คือเหมือนเป็นตัววัดดวงอ่ะประมาณหนึ่งนะครับโอเคเดี๋ยวเราวางตัวละครเพิ่มก่อนตอนนี้เหมือนจะล่มแล้วครับ <laughs> เหมือนจะไม่ไหวแล้ว โอเค เราอะ เดี๋ยวเรา up ป้าขึ้นหน่อยละกันนะครับตอนนี้ DPM เขานี่เห็นไหมมันจะหลุดไปเงี้ยบางครั้งเนี่ยพี่เห็นพี่ก็ยังหลอนของตัวเองเลยนะแบบเฮ้ยเอ้าหลุดป่าวะเราก็ต้องวิ่งไปเช็คเอ้ามีติดสถานะนะครับสีส้มๆนะ เดี๋ยวดูนะติดก็โอกาสติดมันก็ค่อนข้างน้อยเห็นไหมมันจะมีสถานะสีขาวอีกไอ้ซึ่งตรงเนี้ยพี่ไม่รู้นะครับใครทราบสามารถบอกพี่ได้นะ พี่มันหรือว่ามันเป็น slow อันนี้พี่ก็ไม่แน่ใจนะ คือมันติดบ่อยมากเลยไอ้สีขาวอะหรือว่ามันเป็นโอกาสที่แบบเอ้ยเรา fail แล้วมันไม่ติดอะไรอย่างนี้หรือเปล่า หรือว่ามันเป็นแบบ เพิ่ม damage อันนี้พี่ก็ไม่แน่ใจตัวเนี้ยมันค่อนข้างหลากหลายครับมันเลยดูแบบเฮ้ยเท่ดีว่ะในความรู้สึกพี่นะมันดูเก่งดีอะในราคาที่แบบค่อนข้างถูกเนาะ อ่ะขั้นต่อมานะครับผม 9,000 นะครับup ไปปุ๊บ damage เนี่ยขึ้นมา 9,000 เช่นเดียวกันครับ วินาทีเนี่ยก็ลดลงไปเหลือ 6.8 นะ damage ก็เริ่มหนักแล้วนะ DPS เนี่ยก็เริ่มเยอะขึ้นนะครับเยอะขึ้นนะสถานะในการติดตีของเขาเนี่ยก็เหมือนจะเพิ่มโอกาสหรือเปล่าอันนี้ไม่แน่ใจนะเพราะว่ารู้สึกว่ามันก็ตีเหมือนเดิมอะ โอกาสบางครั้งมันก็มากขึ้นบางครั้งก็เหมือนเดิมพี่ก็ไม่รู้นะครับว่ามันเกิดจากยังไงนะสำหรับการอัพขั้นแต่ส่วนตัวคิดว่าไม่ได้บวกเพิ่มหรอก ก็แค่เพิ่ม damage เฉยๆให้มันตีแล้วตายตายอ่ะ ตายซื่อๆเนี่ย อัพขั้นต่อไปนะครับผมราคา 12,000 นะโอเคเรามาดู damage กันนะครับนี่ตอนนี้นะครับวินาทีเนี่ยลดจาก 6.8 เหลือ 6.3 นะครับ และ damage เนี่ยขึ้นมาเป็น 22,000 เลยนะจาก 9,000 นะครับผม อย่าดูถูกนะก็โหดอยู่นะ เนี่ยแล้วก็ตีทั้งวงด้วยชอบตรงเนี้ยแหละคือตีทั้งวงเว้ย คือแบบตีทั้งวงเลยนะซึ่งอันในคลิปเนี้ยเรามองไม่เห็นหรอกเรา test ให้ไม่ได้นะครับ เดี๋ยวเราอาจจะแบบ วาง test ตีให้ดูอะไรประมาณนี้แล้วกันนะ ไม่ได้กะ ช่างมันนะครับแต่รู้ไว้ว่าตีทั้งวงประมาณนี้ นะครับเพราะเวลาแบบเห็น unit เยอะๆเงี้ยมันตียังไงก็โดนอ่ะพี่ก็คิดว่ามันน่าจะตีทั้งวงนะครับอัพขั้นต่อมานะครับผม 15,000 นะ damage ขึ้นมาเป็น 24,000 นะครับราคาแพงชิบหายแล้วรอบนี้แต่ damage ขึ้นมานิดหนึ่งนะครับ ก็เริ่มเห็นแล้วเนาะว่าจะตีติดสถานะบ่อยมากขึ้นนะครับติด passive มากขึ้นนะ แล้วอัพขั้นสุดท้ายนะครับ 20,000 นะซึ่งไม่มีตังค์ครับรอไปก่อนนะไม่รู้จะพอหรือเปล่า โอเคเราก็ฟาร์มมันก่อนนะ เนี่ยเห็นไหมว่ามันจะตีติดสถานะรัวๆเลยนะ แล้วก็เอฟเฟกต์เนี่ยออกมาเนี่ยก็แบบเหมือนชูมือขึ้นในเหมือนอนิเมะ แต่ในอนิเมะนี้มันแบบมีควันด้วยนะโหโคตรเท่อะ แบบน่ากลัวมากเลยนะครับ นี่ก็คือแบบ โผล่เข้ามาเฉยหัวเบลอเลยครับอันใหญ่ อันนี้พี่ไม่แน่ใจนะที่ตีติดสถานะสีขาวคืออะไรอกแบบตีไม่ติดหรออะไรประมาณนี้ fail หรอน่าจะใช่นะแบบ ตีแล้วไม่ติด passive อะไรอย่างนี้แต่มันขึ้นตัวเลขว่าเฮ้ย มีโอกาสที่ติดแต่ไม่ติดอะไรเงี้ยน่าจะใช่แหละ มั่วแล้วตอนนี้มั่วเห็นว่ามันเขียนว่า fail อยู่นะครับ น่าจะเป็นการตีที่ ไม่ติดสถานะ คือตีอะ skill ออกไปแล้วว่าเฮ้ยเดี๋ยวจะทำ passive กับตัวนี้นะแต่มันก็ต้องมีโอกาสอีกทีนึงว่าเอ้ย passive เนี่ยจะติดไหมถ้าติดก็ขึ้นนะครับถ้าไม่ติดก็ fail ไปนะครับโอเค อัพขั้นสุดท้ายนะครับผม damage อยู่ที่ 45,000นะครับมาดูกันว่าตีติดบ่อยไหมนะมาดูกันเลือดเป็นแสนอ่ะซัดไปทีนึงโอ้โหติด3ตัวเลย เอ้ย2ตัวนะครับพูดผิด ก็ต้องบอกเลยนะว่าพออัพไปเนี่ย stat มันเยอะเนี่ยมันตีติดบ่อยมากนะครับเห็นไหมติดอีกแล้วอ่ะเดี๋ยวเราจะเห็นนะว่ามีตัววิ่งเข้าป้อมเยอะมากๆเลยนะครับ ถ้าไปเล่นกับเพื่อนหรือไปเล่นแบบPVP เนี่ยอาจจะสับสนได้เลยนะเว้ยยังไงครับเนี่ยอะไรประมาณนี้อารมณ์มันก็เหมือนโทกะที่แบบอัพเวอร์ชันอัพขั้นอ่ะอย่างที่บอกเนาะเห็นไหมมันจะเก่งขึ้นมากๆเลยอยู่ดีแบบเลือดเหลือตั้งโห30,000ยังติดอ่ะเราต้องตีอีกทีหนึ่งเลยนะถึงจะตายนะครับ ซึ่งถ้าเอาไปเล่นในแบบด่านยากๆเนี้ยพี่คิดว่าตัวเนี้ยเป็นตัวหนึ่งที่ดีเหมือนกัน แต่มันก็ต้องวัดดวงอีกทีหนึ่งครับถ้ามัน fail เนี้ยเพราะว่ามันตีค่อนข้างช้าเนี่ย มันก็เลยจะมีข้อเสียตรงนี้นั่นเองเนาะ แต่ถ้ามันตีเร็วเนี่ยมันจะเป็นอะไรที่โกงมากเลยนะครับตอนนี้ก็อยู่ที่ wave 39แล้วจะ40แล้วซึ่งก็ต้องบอกเลยเราโมทั้งคลิปเลยนะครับคลิปนี้ไม่มีหาอะไรเลยนะก็มาวัดดวงกันในการตีนะครับส่วนตัวคิดว่าเก่งนะครับก็ หามาเล่นนะ600เพชรนะเป็นอะไรที่ คุ้มนะครับคุ้มกว่ามาดาระ คุ้มกว่ามาดาระคุ้มกว่า มุซันคุ้มกว่าไททันยักษ์ ไททันลิงต่างๆนานาครับน่าจะเป็น the best นะครับ สำหรับ godly นะปัจจุบันนะครับไม่รวมลูฟี่นะครับผมน่าจะเป็น the best นะครับตอนนี้อ่ะก็จบอยู่ที่10นาทีนะเพราะว่าเราแบบรีวิวตัวไปด้วยนะครับแต่ถ้าไม่รีวิวเนี่ยน่าจะจบที่9นาทีนะเพราะพี่เล่นปกติก็ใช้ตัวนี้เลยจบอยู่ที่9นาทีนะครับผม คลิปนี้ก็มีประมาณนี้ละกันนะครับผมถ้าผิดพลาดประการใดหรือดูคลิปแล้วมันเบื่อๆหน่ายๆนะครับก็ต้องกราบขอโทษอภัยในณที่นี้ด้วยไปแล้วนะครับบายครับผม